ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันจักรยานกันหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงใน stage ที่ 7 แล้วครับปรากฏว่าแชมป์ใน stage นี้ตกเป็นของโยนัสฟาน เยเนคเตนนะครับนักปั่นจากเบลเยียมครับ ลาวูเอลต้า2016 ครับเดินทางมาถึงใน stage ที่ 7 แล้วครับปรากฏว่าแชมป์ใน stage นี้ตกเป็นของโยนัสฟาน เยเนคเตนครับนักปั่นจากเบลเยียมจากทีม IAM Cycling ที่ตามจับ breakaway ทันในช่วง 250 เมตรสุดท้าย แล้วก็ sprint เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกทำเวลาไป 3 ชั่วโมง 55 นาที 44 วินาที ตามด้วยดานีเอเล่เบนาติกจากทิงออฟนะครับและก็อันดับ 3 ตกเป็นของอเรคันโดบาเบเดจากทีมโบบิสตา ขณะที่ผู้นำอันดับเวลารวมยังเป็นดาวินอัตภูมานะครับนักปั่นน้องเหล็กจากโคลอมเบียจากทีม BMC ที่ยังคงรั้งตำแหน่งผู้นำต่อไปเวลารวม 25 ชั่วโมง 41 นาที 21 วินาที อันดับ 2 ตกเป็นของบาเบเด้ครับที่ตามหลัง 24 วินาที และอันดับ 3 ก็คือริชฟูมจากทีมสกายตามหลังอยู่ 32 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ